เกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ เกื่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย เกื่ยวข้าวรับจ้างเด้อพี่น้อง สบายดีบักนาว บักนาวสบายดีติ สบายดี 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 สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีติ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ เกื่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย เกื่ยวข้าวรับจ้างเด้อพี่น้อง บักนาวมันไปเกี่ยวข้าวรับจ้างในบักนาว ซื้อบักนาวได้นี่ สบายดีดิ เพื่อมีคนเบิ่งเนาะ คลิปบักนาว มื้อนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ เกื่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ย เกื่ยวข้าวรับจ้าง รับจ้างพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเนาะ ว่าสิคนหลายส่ำใดมื้อนี้เนาะ บักนาวเนาะ <laughs> แนมหน้าติ แนมกล้องติ เออ แนมกล้องติ ยกขึ้น เออ นั่นแหละ ลุกขึ้น เอาหัวขึ้นติ เออ เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง มาเบิ่งคนสิหลายส่ำใดเนาะ วันนี้ วันนี้ก็ 10 ปลาย วัน 15 คน เกี่ยวแต่วานนี้เด้อพี่น้อง มื้อแรกเนาะ แต่บ่ได้ถ่าย ก็ได้ถ่ายมื้อนี้เนาะ ยกขึ้น ลุกขึ้น เอาหัวขึ้นติ เออ เลยสิถ่ายมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง รับจ้างเนาะ เขาเจ้าจ้างเนาะ วันละ 130,000 กีบ 130,000 กีบเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กินข้าวกินน้ำอยู่นำเขาเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ ไปบักนาว มาเบิ่งกันเลย เบิ่งไปเกี่ยวข้าวพี่น้องไป นี่จะเป็นเกี่ยววานนี้ โอ้ย เสียงใจลอยแล้ว ถือทั้งท่านบ่มี <laughs> เสียงว่าแต่เช้าโลด นี่เกี่ยววานนี้ เขาสิกู้อีกบ่มื้อนี้ ทางไปสวน ทางไปนา รถราง สิฮอดเที่ยงละ ไป ฮอดเที่ยงแล้วเว้ย งัวปลาไหลวะ คนครบบ่มื้อนี้เจ๊ เจ๊ลอย คนครบบ่มื้อนี้
ครบ ครบ ใครบ่ได้เงินบ่มาก็ได้นะ
<laughs>
เว้าแบบง่ายๆ เนาะ
เนาะ
ลูกอย่าติดใส่
เอาไปยังกบ
ยามเช้าอากาศเย็นไฟก็จะเกี่ยวตากแดด มันยามแรงอากาศร้อน
ไปกับห้าโฮมมาติ
เขากระหุม บ่ได้เลยเนาะดำ
ใส่ไปทางไหนนี่
อ่ะ
ไปทางไหนนี่ ไปพุ่นบ่
ไปป่านี่โหลดมันจะไก่กูกัน
ไป
มันจะเบิดบาดเดียวโหลดมันยืนหามันยะ
ระดับขาเขา
บัดนี้มันเงาะคือมันก็บ่งา แต่มันตาทับอีมันจะงะ มันก็งามแต่ครับแต่งใส่ต้องตัดส่งตัดบ่แต่ง
บ่มันเกี่ยวเนาะ
แต่งมาแต่งตาใส่พวกมันบ่ขึ้นโหลด
อืม
เจ้าเด้เขามีแต่ตัดเกาดีแล้วเขาก็ไปแล้วนะเรียนเนาะ ตัดส่งรถแสงละ
<laughs> เราใช่ไหม
บ่ไปหอดบอนเปื่อนไฟก็แสงโอ้
จะบอกว่าเนาะเขาขี่รถกะเขาจอดเท้าใครก็ยิ้มยิ้มยิ้มก็เดี๋ยว
กูไปเอาเครื่องไปซื้อ
ว่าในโจรเนาะ
โอ้เด้สิออกกระปูเด้อมื้อนี้
นะ
เด้
นะ
เดี๋ยวปากปากหน่วยไม่ใจแล้ว
กระปุย เนาะ เก็บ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 
มีหน้าค่อยหน้ามีรถค่อยรถมียนต์ค่อยยนต์
ก็เห็นกระปูตัวได้โตเลยตอนนี้
เอาบ่ถือนั่งให้
ว่าแม่ตลกข่อยไปที่โตยพี่มาหลอก จะมาไอ้ช่างนี่พี่วะนี่พี่แล้วจะมาไอ้ช่างมาหลอกเจ้าอยู่แล้วอุ้ยขบยานนะพี่แล้ววะ ถ้าไม่พี่พี่ก็บอกเลขนะสิเดี๋ยว จะสิเอาเลขเสร็จเลยเลขหกตัว ผมไม่สิเอาตับต่อไอ้ได้หกตัว บอกไปแล้วจะมีบ้านค่ายบ้านเด้อจะมีหน้าค่ายหน้าไปซื้อ พี่มันบอก สักจัง
ถามถือยัด ถือยัดให้
ถือซะว่า
บ่รวมถือ
คือแต่เฮ็ดบุญไปให้พี่ ถ้าเฮ็ดบุญมันตามหาพี่ก็เลยบ่เห็นหน้า
เสียเลย
เสียเลย
เดี๋ยวเอ้ยเก็บของซอยเยอะในเด้อ
ใช่เดี๋ยวเย็น
คนที่ได้บอกคนที่เสียสั่งขับขอ
เอาสุน่ะ
ครับผม
ถ้าบ่ตอบแทนแสดงว่าเขามีคิด
ตอนนี้จะเขียนลงบักเข้าบ่หัก
เข้าบ่หักอยู่ซ้ายข่อยบ่ได้เขียน
มันจะก็เขียนลงเธอที่ช่องมาเนาะ
อยู่ซ้าย
เดี๋ยวจะก็เอาสติกเกอร์เงียบแบบมีน้ำตาออกมาเนาะ
น่าอกหักอีก
อยู่ใช่ดิอยู่ใช่ดิ
บ่ได้เครียดจะเถื่อวะ
อกหักอีแล้ว
แค่ใบหน้าในการให้คนเบิ่งมันจังสิ
สิเสือบ่
ถ้าบอกคือมันบ่เชื่อดอก
เออภาพจะเพิ่นไปจูบไปย่างเบิ่งข้างล่างเพิ่นมันเป็นหูกระดูกที่แดงๆเพิ่นก็ส่งให้กูเบิ่งกูว่ากระดูกสีๆออกบ่กูก็ว่า
จับปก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 เอาดิ
สัตว์ก็เด้อสัตว์แต่กูสัตว์บ่หลายคือเขา
ว่างกูสัตว์
จากอยู่ลาวบ่เคยสัตว์ชัดอยู่ไทยก็จนบ่ให้สัตว์
แม่เดี๋ยวบ่ให้สัตว์ถือได้บ่
มันได้หลาย
จับบ่ได้กับแม่
บ่ได้ก็5 6โตตอนนั้น
เพราะว่าของพุ่งเป่าอีไทยอีเพศบักน่วยบักใหญ่เด้เฮ็ดเฮ็ดใหญ่
อยู่ลาวบ่เคยสักเทื่อบ่เคยได้ไปปานใดบุญแบน ให้ที่3ขึ้นกันไปแล้วเที่ยงนี่11 โมงแล้วพักเที่ยงพักเที่ยงพี่น้อง ฮู้ <laughs> พี่ช่าง ไลฟ์สดแล้วจิกูมื้อนี้แต่ว่า มื้ออื่นบ่ สองมือแป้นเติด พากันขึ้นนะพุ่น พวกฮอดเที่ยงก็ฮอดแล้วบ่พุ่นฮอดทางพุ่นแล้ว พักเที่ยงกินข้าวแล้วบ่ไหว หิวข้าว แป้นเติด แดดมันนี่ ลงบ่าย 2ขึ้น 11 โมง ตอนแรกเกี่ยวเบื้องนั้นเลยบ่ โอ้ หันมาเบิ่งซะนะแน่
มาสิเฮ็ดของข่อยได้หน่อย
อันนี้
บ่เก็บบ่จ้างเด้อ
เอากระปอกกระปุดนี่เอ้า
อายายไปนี่ที่ลูกป้าจะหานะ
กระติบจะได้ไหม
มันบ่มีแนวยองนะเนี่ย
มาผักกระเทียมผักกระเทียม
ปลา
ยน
เป็นเกี่ยวเขา ผักกระถินบ่โอ้ ผักกระถินเจลายขนาดย่ายสิได้บ่
มีไฟมีมุดมีล่นแต่ว่า
บ่มีดอก ตั้งขอบคุณ แซ่บๆเจ๊ แซ่บบ่เจ๊ เจ๊ยังทันได้ชิมเจ๊ เบิ่งเด้อ
ตา ไปเบิ่งผู้ชายเอากระตาต้นมาเพิ่ม
เลยเมื่อไง
มาฮะ
มาตามผู้ชายนี่กินแน่
นี่มาตั้งอยู่นี่ดิจ้ะ
เอาซามาเออ
อืมกินเด้อบ่มาดอกไปโลกกระทะมันกระตายโลกเอาไปโลกเออ
ตั้ง เออเฮานี่ละ
มาในติดทางกลางตากจะมาตากแดดวะ
คอยจะได้ตีแล้วมื้อนี้คอยจะได้ตีคอยจะได้ตีเขาบ่เทิงคอยสิตี
เออก็มาพี่เจเด้
เขาจะไปหา
กูเพนผู้มือบ่ยาวนั่นเต้
เอา
ใช่แต่มึงหนึ่งในจานมันคือหมด
ติบเข่าบัดเจียลอยมีจะเบียดไปเนี่ยหมุนนั่งตากแดดไปพูนมันจะ
อันอย่างนี้
เอาไปตีน้ำจาน
แต่กันได้ไป
อืม
หนึ่ง
ลอย
คอยอยากเตะพวกเขาทีมรถเนี่ยนี่
อืม
เตะเอา
อ้าวเจเฮา
ไปเลยลูก
ช่ำหมู่มืออีหน่า
เหยียบบังหน้าวะ
บ่ให้จะเกาะพ่ออย่าพูดพ่อคอยบอกเลย
ตะเกียบนั่งตากแดด
มา ไอ้ทับกระตีนน้ำมันใส่กระตา
เขากองแล้วว่าเริ่ม
ใช่ใช่
มือ
เฉพาะเนาะตอนแดง ยามแดงสิบ่หอบน้องว่าจับแดน
อืม
จับแดดนะ จับแดดนั่นจะต้อง บ่ายนั่นจะต้องแดดก็สะอาดนะ
ก็65,000ที่ว่ามือเครื่องมือ
อืม
ก็เป็น 95มันนั้นจะมาคอยหาพัน
ไป หับเงินเดือนหับเงินเดือน
คอยจะแสนหนึ่งเด้อแม่ตะวันอ่ะ
เกี่ยวเขา
จะมีก็เท่าอันนี้
เครื่องมือเนาะแล้วก่อน130,000
เจ้าก็ชนะแสนพัน ก็บ่มีให้กูจะนี่ลูกเขาแต่งเงินมาให้ก็อะไรจะนี่
คนละ 65,000
จะจะได้
จะได้เจบ่ได้บ่
คอยนี่บ่ได้
เจบ่ได้เงินเดือนบ่
จะเยินกับเขานี่
มันได้ได้เยิน
เออ
ให้มันหรอเจลอย
เออ นี่ยังตะคอยนี่แหละ
เออ
อันนี้
สนาได้เลยสนาก็ได้สนาก็อยู่น้ำยังอันนั้นลุงโดย
มึงเลยเดทเอาแล้วบ่
ยังลุงโดย
แม่กูจะพายมันแดงเด้อบ่มีเงินอีเด้อ
อืม
กูสิไปแต่เงินนี่ได้ยายของกูจะนี่แล้ว
ยังตะนั่งงะ
เจ้าของนะ
บังขอสิบังไล่บังคำเจ้าไปแตกเองกูเจ้าไล่บัง
เอายังก็ได้เว้ย